สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้ะมื้อนี้ก็คือเป็นวันที่มาเรียนสัปดาห์ที่สามแล้วเพื่อนเยอะมากเดี๋ยวจะมาให้แนะนำเพื่อนแต่ละคนนะสวัสดีชื่อหยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ชื่ออะไรคะ
อัน ซื้ออ้อยจ้า
อ่าเป็นคนที่ไหนแนะนำตัวหน่อย
เขมรค่ะเขมรค่ะ
คนกัมพูชา
อัน สาวกัมพูชาค่ะ
โอ้ยคือมางามแท้
โอ้ยขอบใจหลายๆจ้า คนไทยก็งามเนาะ
เออใครคนลาวเฮ้ย
ฮะ
คนลาว
เออคนลาวเนาะเออลืมลืมลืม
เออ เออนั่นแหละจ้ะทุกคนพี่ชื่อเท่าไหร่ไอ้พี่ชื่อเท่าไหร่วะสันพี่อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดจ้ะ
อ๋อยี่สิบเจ็ดเหรอ
ใช่ยี่สิบเจ็ดแล้ว
อ๋อเป็นคนกัมพูชาโอเคเดี๋ยวจะมาถามอีกรอบนึงนะเพราะว่าวันนี้เราจะมาถามแต่ละเพื่อนแต่ละคนสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอดาค่ะ
เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนเมียนมาค่ะ
คนเมียนมา
ใช่ค่ะ
อ๋อมีมีสัญชาติไอ้มีเชื้อชาติไหมคะแบบ
ไม่มีเลยพม่าแท้เลย
เหมือนเขา อ๋อพม่าแท้เลยไม่ได้เป็นแบบว่ากะเหรี่ยงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นแท้เลย อ้าวเป็นกะเหรี่ยงอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวมาถามเพื่อนแต่ละคนนะเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เดี๋ยวถามเพื่อนคนนี้กันสวัสดีชื่ออะไร
ชื่อลินค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบ
หรอเป็นคนที่ไหน
เป็นคนเมียนมาค่ะ
สัญชาติอะไรคะ
สัญชาติเมียนมาค่ะ
อ๋อสัญชาติเมียนมาแต่ว่ามีมีชนเผ่าไหมที่นู่นมันจะมีชนเผ่าอ่ะ
อ่าชนเผ่าเป็นเชื้อชาติ เป็นเชื้อชาติปะโอค่ะ
เชื้อ อ๋อเขาจะเรียกเชื้อชาติเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเคยเจอนะเคยเห็นนะปาโอเพราะว่าไปเที่ยวเหนือ
ปะโอ
อ๋อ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 
ใช่ค่ะ มันจะมีเครื่องทรงผม
อ่าอันนี้ก็คือเป็นคนปาโอใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น
มาเรียนกศนครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ มาเรียนครั้งแรกเพิ่งมาสมัครปีนี้
อ๋อ หรอแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างเรียนยากไหม
ก็สนุกดีค่ะ มีเพื่อนเยอะ
อ่ามีเพื่อนเยอะใช่ไหม
ไม่ยาก
อ่าแล้วก็ให้เพื่อนใหม่อุ้ยสวัสดีขอแนะนำเพื่อนใหม่หน่อยโอ้ย
อุ้ยอันนี้เพื่อนเก่าจ้า
ชื่ออะไรคะ อ้าวนี่คนนี้เคยออกแล้วเนาะแต่ว่าคนอาจจะจำไม่ได้ก็ได้ชื่ออะไรคะ
ใช่ อ่ะ ชื่อเอยค่ะ
ชื่อเอยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ่าปีนี้สิบเก้า
สิบเก้าเองเหรอ
ใช่
เป็นคน
แต่หน้าดูแก่ใช่ไหม
ไม่หน้าเด็กคนที่ไหนอะ
เป็นคนเมียนมาสัญชาติเมียนมา
อ๋อเมียนมาแท้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อคนบอกเลยว่าโรงเรียนเรานี่คนเมียนมามาเรียนเยอะมากเลยเนาะที่ห้องอะเยอะจริงเออสวัสดีชื่ออะไรนะคะ
ใช่
ชื่อนัน
นันอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่ห้าแล้วค่ะ
อ๋อยี่สิบห้าเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนพม่าเหมือนกันแต่ว่าเป็นกะเหรี่ยง
อ๋อก็คืออันนี้เขาจะเรียกเชื้อชาติปะ
ใช่เชื้อชาติกะเหรี่ยง
อ๋อเชื้อชาติกะเหรี่ยงอันนี้เป็นคนกะเหรี่ยงนะทุกคน
อืม
มีเยอะมากเดี๋ยวมาถามอีกรอบนึงนะแต่โอ๊ยไม่เป็นไรถ้าถ้ามีเวลานะอยากอยากถ่ายให้เห็นเยอะมากเลยแต่ว่าเพื่อนๆก็จะกลับบ้านกันเนาะเดี๋ยวมาให้ให้เห็นแก๊งเก่าของเราก่อนนะคะทุกคน
ฮัลโหล
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาไอค่ะ วันนี้มาลุคใหม่
เออ ลุกไม่ได้สระผม
โอ้โห
<laughs> ชื่อชื่ออายอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบสี่แล้วปีนี้สิบสี่แล้วครับ
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนมอญ
เป็นคนมอญ
ที่เกิดที่ไทยที่สมุทรสาคร
อ๋อเป็น แหนเป็นคนมอญนี่อายุเท่าอายุเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
สิบสี่
สิบสี่
ปีนี้สิบสี่
นะสิบสี่ปี
พ่อหนูเห็นบางคอมเมนต์ทุกคนถามหนูว่า เป็นคนมอญอะไรนะ
มอญ
เป็นคนมอญที่อะไรแล้วพระประแดงหรือเปล่าไม่ใช่นะคะหนูเกิดที่สมุทรสาคร
ฮะ อ่าเคยกลับหุยเคยกลับประเทศ
เคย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 ห้ารอบแล้ว เคยไปอยู่ที่นั่นเกือบปีอ่ะ
อ๋อเหรอ
หนึ่งครั้ง
หมีก็คนเมื่อกี้ตกใจก็เหมือนหมีเส้นตื้นนั่นแหละ มีคนถามได้ไหมคะสวัสดีค่ะ คนที่ไหนคะ
นามาสเต
สวยๆนมัสเต
นามาสเต เป็นคนเนปาลค่ะ
เป็นคนชัดเจนแต่ความสัมพันธ์
แป๊บหนึ่งแป๊บบ๊ายบาย ไม่เห็นบายบายแล้วเพื่อนเพื่อนบายบาย ไปไหนอะเอาไปเกตเวย์เอาไม่เป็นไรเราเราขึ้นไปกับเพื่อนเพื่อนก็ได้ค่ะไปทุกคน คือเพื่อนเยอะมากตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครก่อน ชึบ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 นะนี่สุดสวย มาอยู่ไทยนานหรือยังคะ
มาหกปีปีนี้ค่ะ มาตอนอายุสิบสามสิบสี่
โอ
อืม
้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่
แต่อันนี้ไม่ได้กลับบ้านนานหรือยังอะ
ยังไม่ได้กลับสักครั้งเลย ตอนแรกมากับแม่ แต่ว่าแม่กลับบ้านไปก่อนแล้ว ตอนนี้เหลือกับน้องชายคนเดียว
อ๋อตั้งแต่หกปียังไม่เคยกลับบ้านเลยเหรอ
ยังไม่เคยกลับบ้านค่ะ
แล้วคิดถึงบ้านไหม
คิดถึง <chuckles> คิดถึง
โอ้ก็ไม่น่าถามเนาะเป็นเราเราก็คิดถึงเหมือนกันหกปีแล้วอะแล้วมีแผนจะกลับบ้านไหม
อยากกลับตอนปีใหม่ แต่ว่ายังไม่รู้ดูก่อนว่าจะได้กลับหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่
อันนี้ต้องซื้อบัตรไหมอะ
ซื้อค่ะ
โอเคอ่ะอันนี้ซื้อบัตรยัง
ฝากเพื่อนซื้อ
อ่ะเหรอพี่มันอยู่ไทยนานหรือยังอะ
สิบสองปี
จริงเหรอ
ใช่
สิบสองปีเลยเหรอ
ใช่
สิบสองปีนี่มีแฟนเป็นฝรั่งแล้วหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน ก็มีก็มี
จริงเหรอโอ้เพราะว่าหน้าตาเขาเหมือนมากทุกคนแล้วก็สวยดูสวยแบบสวยแล้วก็มีเสน่ห์นะชอบผิวนะหนูชอบผิวพี่นะ
พี่ก็มี โอ้ขอบคุณค่ะ <chuckles> ได้ขอบคุณ
หนูอะชอบคนผิวแทน
เนาะ ผิวแทนอันนี้ผิวแทน
ใช่พี่ผิวแทน
แทนน้ำผึ้งเลย
สวยเลย เอ้ยก็ถามหน่อยตอนนี้
สายฝอ
ขอถามได้ไหมว่าตอนนี้มีแฟนหรือยัง
ตอนนี้โสด แต่ว่ามี เคยมีแฟนมาก่อนแล้วเลิกกันแล้ว
โอ้ยบอกเลยเลยว่าทุกคนสำเนียงภาษาอังกฤษเขาดีมากพี่ๆทักทายแบบแนะนำตัวหน่อยว่าแบบตัวเองมาจากไหนชื่ออะไรแล้วก็แบบว่าพูดได้กี่ภาษาเป็นภาษาอังกฤษเลย
ได้ ๆ อะฮะ Hi, my name is Oi, and from uh, I'm from Cambodia, and I live in Thailand for twelve years. And I can speak four languages. I can speak Laos, like Isan, and I can speak Thai, and I can speak English, like four language.
เก่ง
And I'm uh, like twenty, I'm twenty, uh, twenty-seven years old this year, and you know I'm very happy to uh, see Tang On. <laughs> Nice to meet you.
Nice to meet you
Yeah.
อ้าวเป็นพูดภาษาอีสานให้ฟังหน่อย
สวัสดีค่ะ สบายดี เป็นสาวกัมพูชาเนาะ อัน <laughs> ฉันก็เขินนะเดี๋ยวค่อยเว้าเนาะ
เอ้า เออภาษาลาวภาษาลาวให้ฟังหน่อยค่ะ
สบายดีทุกคน
อ่า
เอ่อ เป็นจั่ง
มื้อนี้มื้อนี้มาเฮียนม่วนบ่
ม่วนอยู่ก็มัก มักอยู่ แต่ว่ามันก็แบบ แบบเป็นครั้งแรกเนาะในการเรียนภาษาไทย มันก็แบบงงๆแหน่ แต่ก็ได้ก็แบบ เออ เขาเข้าใจ แต่แบบบ่ได้แบบ คือคนไทยเนาะ แต่เราก็เข้าใจ เพราะว่าเราก็เว้าได้ แล้วก็เข้าใจอยู่ในภาษาอันไทยเนาะ เราก็ฟังรู้เรื่องอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังก็คือม่วน
โอ้ยแต่ชมเลยว่าภาษาอังกฤษคนนี้แบบสำเนียงดีแฮงเวลาเรียนภาษาอังกฤษก็คนจะได้กับเพื่อนก็จะเป็นคนนี้
<laughs> แม่นเอ่อภาษาอังกฤษก็คือเราน่ะเว้าได้นะ เราก็เว้าอยู่แล้ว แต่ว่าเราแบบ
อ้าว
เว้าให้มันดีสำเนียง
ไปฝั่งนู้นเหรอ เพื่อนอยู่ตรงนู้นทุกคนบ๊ายบาย
เออ
เอ้าเรามาไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรก็ได้เนาะ
ไม่เป็นไร <chuckles> เขินกล้อง <chuckles>
เขียนกล้องโอ้ยเดี๋ยววันหลังเราไปเที่ยวกันเนาะ
ได้
อันนี้มาอยู่ไทยนานหรือยังคะ
อ่า ตอนนี้ก็ประมาณ สามหรือสี่ ปีแล้วค่ะ
โอ้เคยกลับไหมคะเคยกลับ
อ่า เคยกลับบ้านครั้งหนึ่งปีที่แล้ว
อ๋อ
กลับไปเที่ยวบ้านครั้งหนึ่ง
ก็คือมาสามสิบปีนี่กลับแค่ครั้งเดียวเหรอ
ใช่ ปีที่แล้ว
มันกลับยากเหรอคะ
หายากมาก ตอนนี้คือแทบจะไม่กล้า เข้าประเทศของตัวเองเลย
อืม ก็เนาะก็อย่างว่าแหละก็เห็นข่าวอยู่เหมือนกันน่าสงสารมากเลย
<chuckles> ใช่ เออ จนป่านนี้เรายังไม่เสร็จสักที
อันนี้ก็คือเป็นคนที่อ๋อเป็นคนเชื้อชาติอะไรนะลืมแล้วเมื่อกี้นี่
กะเหรี่ยง อยู่ตีชายแดนอยู่ที่ชายแดนไทยเหมือนกัน
อ๋อกะเหรี่ยง อ๋อแต่ว่าก็คืออยู่ในเอ่อในประเทศพม่าใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ แต่อยู่ฝั่งประเทศพม่า ไม่ได้อยู่ประเทศไทย
อืมแล้วติดกับฝั่งไทยติดกับ
ใช่ติด
จังหวัดไหนอะ
ติดแม่สอด
อ๋อแม่สอนเคยไปนะเคยไปแม่ฮ่องสอนด้วย
ใช่ ติดแม่สอด
ใช่
โอ้ นานมาก
อ๋อแม่สอดกับแม่ฮ่องสอนนี่ไม่เหมือนกันเหรอ
นาน ไม่เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอแม่สอดนี่เป็นจังหวัดปะหรือว่าเป็นอำเภอหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
แม่สอดเป็นจังหวัดไหมอะ
แม่สอดจังหวัดเชียงใหม่แถวภาคเหนือใช่ไหม
แม่สอดกับแม่ฮ่องสอนนี่คนละที่กันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แม่แม่สอดใช่แล้วนะแม่ฮ่องสอดกับแม่สอด
คนละ
ใช่
เหมือนกัน
เหมือนกันไหม?
จังอยู่ในจังหวัดเดียวกันไหม search ให้ดูหน่อยว่าแบบ
เราไป
ว่าแม่ห้องเราเราลอง search ว่าแบบแม่สอดอยู่จังหวัดไหนคิดว่าน่าจะอยู่แม่ฮ่องสอนนะคิดว่า
แม่สอดแม่ฮ่องสอดอ่ะ แม่ฮ่องสอดอ่ะก็คือจังหวัดนั่นแหละ
แม่ฮ่องสอน
ใช่สอหรือสอน
แม่ฮ่องสอน
สอน
สอนแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
เอ๊ะอันนี้อยู่แม่สอดปะ
อืม
เราต้องพิมพ์ว่าแม่สอดอยู่จังหวัดไหน
แม่สอด
อืมอยู่จังหวัดไหน แล้วเป็นไงบ้างภาษาไทยแบบพื้นฐานภาษาไทยของเราได้ไหม
อืม อ่านได้แต่เขียนไม่ได้เพิ่งมาเรียนวันแรก
อ๋ออ่านได้แต่เขียนไม่ได้
ใช่
ก็ต้องซื้อที่คัดลอกลายมือนี่ก็คัดลายมือเหมือนกันนะ
เหรอ
ใช่
จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ไง
แล้ว นะ
นี่ไงไทยถิ่นเหนือ เป็นจังหวัดในภาคเหนือของประเทศไทย มีความโดดเด่นลักษณะโดยเฉพาะ
แม่ห้องแม่สอนไม่ใช่แม่ห้องสอดเหรอหรือว่าแม่สอด
ไม่สอนเฉยๆ
แม่สอดเหรอ
เวลาเรานั่งรถทัวร์ไปเขาก็จะเขียน
อ๋อแม่สอดใช่ไหมเดี๋ยวลอง
แต่อันนี้เขาเขียนว่าแม่ฮ่องสอน
อยู่จังหวัดเดียวกันกับแม่ฮ่องสอนคิดว่านะพี่ๆช่วยบอกหน่อยไม่รู้เหมือนกันตอนนี้คืองงไปหมดแล้วแต่ว่าพี่ๆช่วยอันแล้วอันนี้มาสิบสองปีนี่เคยกลับไทยไหมคะ
ใช่ อืม เคยกลับเขมร
อ๋ออ๋อ <laughs> เคยกลับกัมพูชาไหมอ่ะ
มี
อ๋อเหรอ
กลับกลับบ้าง ใช่ กลับ
ตกใจหมดโอ้ยแต่ละวี่แต่ละวัน
กลับค่ะ เคยกลับ
กลับ
เนี่ย ก็ตอนเนี้ยพี่รอพาสปอร์ตอยู่เนาะ ยังไม่ได้กลับ
อ๋อ
แต่ว่า เออ เดี๋ยวก็ถ้าได้ก็จะได้กลับบ้าน แล้วก็ประมาณสัก สิบ วันก็น่าจะไม่ได้เรียน
อ๋อ
อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง
ก็คือกลับบ้านก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วมาอยู่สิบสองปีนี่กลับกลับกลับแบบกัมพูชาบ่อยไหม
ก็แบบอยากกลับบ้าน ไม่ ไม่บ่อย ก็คือปีละครั้ง สอง ปีครั้ง สี่ ปีครั้ง
อ๋อก็ต้องเพราะว่ากลับมันก็ค่าใช้จ่ายเยอะอะเนาะ
จริง ๆ อะ ถ้าแบบมันก็ใช่ มันก็มีส่วน แต่ว่าด้วย ด้วยหน้าที่และการงานเนาะ มัน มันก็ไม่ได้ลาบ่อยแบบ เอ่อ ขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าพี่ต้องดูแลร้าน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลับได้ก็คือ แต่ว่ามันแบบไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะ ก็คือปีละครั้งก็พอแล้ว กลับไปบ่อยมันก็ไม่โอเค <chuckles>
เนาะ
กลับ กลับไปบ่อยมันก็เสียหลายอย่างเนาะคือ
เดี๋ยวเสียงานเดี๋ยวโดนไล่ออก
เสียงานเสียอะไรหลายอย่าง
แล้วแล้วตอนนี้ทำงานร้านอาหารที่ไหน
ที่สุขุมวิท สิบแปด
สุขุมวิทสิบแปดเป็นร้านอะไรหรอ
ร้านอาหารอีสาน
ร้านอาหารอีสานบ่บ่แน่แหละถึงพูดว่าอีสานได้เว้าอีสานเว้าลาวได้
<chuckles> เออ ๆ เพราะว่าเว้าได้ก็คน อั่น หมู่เฮ็ดงานนำกันก็มีแต่คนลาวกับคนอีสานเนาะ เจ้านายก็เป็นคนอีสานก็เลยเว้าได้
อ๋อ
แบบก็ ก็ ก็อยู่มาโดนเนาะ ก็จั่ง อั่น ฟังหมู่หยังแหน่ แบบ
อ่า
เขาเว้ามาซุมื้อนั้นก็เข้าใจ
เป็นจั่งไหนอ่ามาเรียนม่วนบ่
ก็ม่วน ม่วน
ม่วนได้เจอเพื่อนๆเนาะ
เออ แม่น
ถึงอาจจะมีแบบบางกลุ่ม <laughs> แต่เราก็ไม่พูดถึงเนาะคุณคนนั้นเดี๋ยวให้ดูคนนั้นนะ
<chuckles> อา อา
เขาอยู่ไปฝั่งนู้นเขาอยู่ที่ไหนอะคนนั้นอะ
บางนา
โอ้มาถึงเรียนถึงนี่เลยเหรออยู่บางนาอืมอ๋ออยู่บางนาโอ้ก็อย่างว่าแหละมันก็ไม่ไกลนะจากบางนาไปนี่อะ
อืม อืม อืม
เขาก็ต้องลงที่บางนาใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ไกลอันนี้มานี่ก็ใช้เวลาในการเดินทางจากลาดพร้าวมานี่ก็ห้าสิบห้านาทีนะอันเนี้ย
อืม ใช่
เดี๋ยวไว้วันหลังเราค่อยมาทักถามกันใหม่เนาะตอนนี้คือรถมาแล้ว
เนาะ <chuckles>
ใช่ เพราะว่าเพื่อนๆน่ารักมากเลยทุกคนตื่นเต้นเพราะว่าเทอมนี้มีแต่แบบเพื่อนมาแบบเรียนใหม่เยอะมากเลยนะเรียนเยอะใหม่ไปแล้วนะทุกคนขึ้นรถก่อน
อา